สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ดีเคทนะฮะ วันนี้จะมาทดสอบว่ามันจะใช้การ์ดที่มันแถมจากขนมแคมปัสได้หรือเปล่าฮะ เราไปดูครับแป๊บนึงครับ โอเคครับ นี่ครับ ดึงเรียบร้อยแล้วครับ มาเริ่มเปิดกล่องกันนะครับ โห ห้างเก่านะฮะ แล้วก็มีโคตรเยอะเลยครับเนี่ย 27 ใบอะ เอาลองดีเคทเลยนะฮะ ด้านหลังไม่มีอะไรฮะ อุ้ย ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ใส่ เหมือน โอ้ ม้าบินเลย โอ้ แป๊บนึงครับ แป๊บ โอ๊ย ต่อครับ เข้าไป ไปได้นะฮะ มันเป็นดีเอ็นบ้างฮะ ก็ใส่ได้ครับ สรุปว่า ไอ้การ์ดพวกนี้มันใส่กับที่คือมันก็ใส่กับการ์ดอื่นได้นะครับ ถ้าของจริงอาจจะไม่อ่านครับ งั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ จะทำคลิปใหม่ในเร็วๆ นี้ครับ สวัสดีครับ